สวัสดีครับ พบกับผมสองสิงห์ Modify นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องไฟฉายนั่นเองนะครับ ซึ่งไฟฉายเนี่ยทุกคนก็รู้จักกันดีนะครับ แล้วก็ไฟฉายนะครับก่อนอื่นต้องบอกเลยว่ามันมีมากมายหลายแบบมากนะครับ แล้วแต่การใช้งานการออกแบบนั่นเองนะครับผม ซึ่งไฟฉายที่ผมใช้พกติดตัวตลอดนะครับ นี่นี่นะครับ จะเป็นในเอวตรงเลยนะครับผม นี่เห็นไหมครับ ก็เป็นรุ่นเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ ซึ่งพกพาสะดวกง่ายใช้งานได้สะดวกมากนะครับ นี่เห็นไหมครับ อ่าดูแสงนะครับ แสงอันนี้ไอตัวเนี้ยตัวเล็กเนี่ยจะกว้างนะครับผมนี่นะสำหรับพกพา เนี่ยมีหลายโหมดด้วยนะครับนี่โหมดกระพริบ strobe นะครับเห็นไหม อ่านี่ เอส โอ เอส เห็นไหมครับ ปึ๊บอ่านี่โหมด low medium high เห็นไหมครับ อันนี้ถือว่าสว่างนะครับผมนะรุ่นเล็กนะครับผม แต่วันนี้นะครับผมมีไฟฉายอีกตัวหนึ่งที่อยากจะเอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ก็คือเป็นรุ่น Convoy L สอง นะครับผม ซึ่งตรงนี้มันพิเศษยังไงไปชมกันเลยครับผมมาเปิดดูเลยนะครับ อ่า นี่นะครับก็ มีโฟมกันกระแทกนะครับ อันนี้ก็เป็นโฟม อ่า อันนี้เป็นสายคล้องมือนะครับผม ปึ๊บ อ่า นี่เป็นสายคล้องมือ แถมโอลิงมาให้ด้วยนะครับ เป็นโอลิงกันน้ำนั่นเองนะครับผม สายคล้องมือก็นี่ เป็นสายคล้องมือนะครับผมปึ๊บ นี่ ก็ดูตัวไฟฉายกันเลยนะครับผม ดูตัวไฟฉายนี่ โอ้โห เห็นไหมครับ ตัวใหญ่นะครับผม หลายๆคนอาจจะคิดว่า โอ้โห ตัวใหญ่อย่างเงี้ย จะไปใช้ยังไงนะครับ พกลำบาก นั่นไม่ใช่นะครับผมนี่ ผมลองดูนะครับผมนี่นะปึ๊บ อ่า ไอตัวนี้นะครับผม ตรงเนี้ยเป็น ชุดสวิตช์มันนะครับ สวิตช์จะอยู่ด้านท้ายนะครับ นี่นะ แล้วตรงนี้เห็นไหมอ่า มีการโมมาแล้วนะครับ สั่งให้โมเลย ตรงนี้คือ บายพาสสปริงเรียบร้อยนะครับ การบายพาสสปริงนี่เพื่อนะเพื่อให้กระแสไฟเนี่ยผ่านจากสายไฟโดยตรง การบายพาสก็คือว่านะครับต่อสายไฟจ้ำจากด้านล่างเลยนะครับ มาจนถึงขั้วแบตเลยนะครับ ไม่ต้องผ่านสปริงนั่นเองนะครับผมนี่ เพราะว่าสปริงตรงนี้นะครับ มันมีผลต่อการไหลของกระแสไฟฟ้า มีผลต่อแสงสว่างนั่นเองนะผมนี่บายพาสเรียบร้อยนะผมโอเคนะ อันนี้ชุดสวิตช์นะครับตรงท้าย ตรงนี้ก็เป็นชุดแต่งของเขานะผมนี่นะ นี่ เป็นแหวนกันหลุดมือนะผมเวลาจับเนี่ยมันจะได้ไม่หลุดมือ อันนี้เป็นข้อต่อนะครับข้อต่อนะครับ ต่อให้ยาวขึ้นนะครับ ก็เป็นชุดแต่งนั่นเองนะผมนี่นะอ่า โอเคนะครับ ตรงนี้ก็เก็บไว้ก่อน นี่ ทีนี้เรามาดูตัวไฟฉายเห็นไหมครับนี่นี่ตัวไฟฉายนะ นี่ ดูดิครับ ด้านในก็บายพาสสปริงเรียบร้อยนะครับผมนี่นะ บายพาสสปริงหัวท้ายเรียบร้อยนะครับผมโอเคนะนี่เห็นไหมปุ๊บ ดูที่ดูด้านหน้าไฟฉายนะครับดูดิโอ้โห สุดยอดไหมครับ นี่ใสกิ๊กเลยนะครับผมโคมนี่เป็นโคมอลูมิเนียมนะผม เป็นโคมอลูมิเนียมอย่างดีแล้วก็เคลือบกระจกนะกระจกเป็นกระจก เอ อาร์ เห็นไหมครับดูดิ สะท้อนแสงแบบได้ดีมากนะครับผมนี่ หลอดตรงนี้นะครับ หลอดนี้เป็นหลอด เอส เอส ที สี่สิบ นะครับผม เอส เอส ที สี่สิบ นะครับผมนี่ ก็ลำตัวตรงนี้ก็คือ ทำออกแบบมาให้เป็นครีบนะครับผมเพื่อระบายความร้อนนั่นเองนะผมนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้นะครับ Convoy L สอง เห็นไหมครับ โอเค ทีนี้เรามาดูฐานครับ ฐานหรือว่าแบตที่ใช้นะครับผมแบตที่ใช้เนี่ยเห็นไหม ตรงนี้นะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับขนาดเท่ากับ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ เลยนี่ตรงนี้ ไอ เอ็น อาร์ นะครับขนาดชื่อแบตมันก็คือว่า สองหกหกห้าศูนย์ นะครับอันนี้ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับนี่นะขนาดความจุมันนะครับเห็นไหมโอเคเลยเห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะเทียบแบตให้ดูนะครับอันนี้อันนี้คือ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับนี่นะครับนี่เห็นไหมความยาวเท่ากันแต่ว่าต่างกันที่ความโตนะครับผมเห็นไหมอ่าหนึ่งแปดหกห้าศูนย์ หรือว่าอาจจะยังเห็นภาพไม่ชัดผมจะเทียบให้ให้ดูกับขนาดฐาน สอง เอ นะครับผมนี่ฐาน สอง เอ นะครับผมนี่นะ อันนี้คือ สองหกหกห้าศูนย์ กับ สอง เอ เห็นไหมครับนี่ต่างกันประมาณนี้อ่าเห็นไหมครับอันนี้ สอง เอ นะครับผมนี่ สองหกหกห้าศูนย์ อันนี้ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ เห็นไหมครับ นี่ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราลองดูนะครับผมเรามาลองดูนะครับใส่แบตเข้าไปเลยใส่แบตก้อนเดียวนะครับผมนี่แบตก้อนเดียวนะครับผมปึ๊บ นี่เอาแบตใส่เข้าไปแล้วปุ๊บ ตรงนี้จะเป็นโอลิงนะครับผมเป็นโอลิงกันน้ำนะครับผมน้ำเข้าไม่ได้ปึ๊บ ปึ๊บนี่ ฟึบ นี่ เมื่อใส่แบตเข้าไปแล้วนะครับตัวเนี้ยมันจะมีไฟนะครับโชว์สถานะตลอดเวลานะครับนี่นะเห็นไหมคือวางไว้ตรงไหนก็สามารถรู้ได้เลยนะครับเห็นไหมมันจะเปลี่ยนสีด้วยนะครับนี่นะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะไฟตรงตูดเนี่ยตูดสวิตช์เนี่ยเห็นไหมเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ อ่าก็ถ้าเราใส่แบตไว้แล้วทิ้งไว้นะครับตรงนี้อ่าใช้สำหรับแบตก้อนนี้นะเป็นปีก็ไม่หมดนะครับเนี่ยนะไฟไม่มันไม่ได้กินไฟนั่นเองนะโหมดการใช้งานเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ามีโหมดการใช้งานยังไงบ้างนะครับผมโอเค ครับผมนี่นะอ่าโหมดการใช้งานครับมีสามหลักโหมดเลยนะครับผมก็คือว่านี่นะครับอ่าโหมดหนึ่งนะครับผมโหมดหนึ่งก็คือกดไปเลยนะครับผมนี่ โหมดหนึ่งเนี่ยตอนนี้ตั้งเป็นโหมด high ไว้นะเห็นไหม นี่โหมดหนึ่ง high นะครับผมโหมดสองก็กดสองครั้งนะครับผมนะครับหนึ่งสองเห็นไหม อันนี้เป็นโหมด medium นะครับผมนี่ โหมด low หรือว่า medium นะครับแล้วแล้วแต่เราจะตั้งนะครับผม โหมดสามนะครับผมดูนะโหมดสามก็คือกดหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามอ่า โหมดสามเป็นโหมด strobe นะครับนี่ นี่นะครับ เราสามารถกดค้างได้นะครับเห็นไหมถ้ากดทีเดียวเนี่ยเป็นโหมด high นะครับดูนะผมตั้งไว้แบบนี้ก่อนนะครับผมนี่ปุ๊บเห็นไหม อ่าถ้าปล่อยก็ดับนะครับ กดปุ๊บนี่ปล่อยดับนะครับผมถ้าอยากให้เป็นโหมดอ่าโหมด medium นะครับผมดูนะกดสองครั้ง หนึ่ง สองนี่เห็นไหม ถ้ากดจมเข้าไปก็กดค้างไปเลยนะครับผมแสงมันจะติดค้าง นะครับผมนี่ ถ้าสมมุติว่าผมจะให้เป็นโหมดสามคือโหมด strobe นะครับก็กดหนึ่ง สอง สามนะครับผมหนึ่ง สอง สามเห็นไหม ปล่อยก็ดับนะครับผมถ้าเราไม่กดค้างนะครับผมนี่ปล่อยดับเลยเห็นไหมครับ นี่แล้วแต่เราจะกดให้อยู่ตำแหน่งไหนนะครับหนึ่ง สอง สามเท่านั้นเองนะครับผมนี่ นี่ปุ๊บอันนี้ไฮเลยนะเห็นไหม กดแช่ไว้นะครับผมนี่ปล่อยดับ นะครับกดแช่ไว้นี่ถ้ากดค้างกดจมไปเลยก็ นี่มันก็จะทำงานตลอดเห็นไหมครับปิดก็แบบนี้นะครับผมการกดก็คือว่านี่นะครับถ้ากดครั้งหนึ่งนะครับมันจะกลายเป็นสมมติว่าผมกดทิ้งไว้ครับ หนึ่ง สอง ถ้าผมกดอีกทีมันจะกลายเป็นโหมดสามโหมด strobe เลยนะดูนะมันจำไว้นะครับผมดูนะปุ๊บเห็นไหมกดทีเดียวนะเป็นโหมดสามไปละ เห็นไหมครับนี่ จากนั้นมันก็จะกลับคืนสู่โหมดเดิมนะครับผมเห็นไหมนี่ก็ประมาณนี้ใช้งานง่ายนะครับผมส่วนค่าของแสงหรือว่าความเข้มของแสงเนี่ยเราสามารถตั้งได้นะครับผมเนี่ย อ่า ผมสามารถตั้งเป็นโหมดสองเนี่ยหรือว่าเปลี่ยนโหมดสามเนี่ย อ่าจะให้เลือกแสงเป็นแบบไหนก็ได้นะครับผมโหมดสามจะให้เป็นแบบโลแบบแสงอ่อนๆก็ได้นะครับมันอยู่ที่การเปลี่ยนโหมดของเราแต่เนี้ย ผมเลือกขึ้นมาคือเป็นสามโหมดก็คือ strobe นะครับโหมดหนึ่งนี่คือนี่ high ไปเลยนะครับผมอ่าโหมดสองก็กดสองครั้งหนึ่ง สองเห็นไหมอันนี้แสงก็จะเบาลงมานะครับผมนี่เห็นไหมอาจจะตั้งให้แบบว่าอ่าแสงมันสว่างน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับผมแล้วแต่เราตั้งนะครับผม หรือว่าจะตั้งเป็นโหมด เอส โอ เอส ก็ได้นะครับผมนี่อยู่ที่เราตั้งโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเบื้องต้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ test รอกลางคืนนะครับผมเดี๋ยว test แสงกันเลยโอเค มาครับเดี๋ยวผมจะลองแสงนะครับของ Convoy L สอง นะครับตรงซึ่งตัวนี้ก็โมมานะโมเต็มเลยนะครับผมแสงสว่างเดี๋ยวดูนะครับสังเกตตรงไฟกิ่งตรงโน้นนะครับที่ว่านะครับระยะทางจากตรงนี้มาประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย เมตรเลยนะครับโอเคนี่ นี่นะครับตรงตูดยังไม่ได้เปิดนะครับไฟมันจะเปลี่ยนสีแบบนี้นะครับผมนี่นะ อ่า นี่ตูดนะลองเปิดเลยนะผมดูนะปึ๊บ โน่นเห็นไหมครับ เห็นพุ่มไม้นะดูดิ นั่นนะครับ ประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับเนี่ยพุ่มไม้ตรงนั้นนะครับที่ไฟกิ่งตรงนั้นอยู่นะครับดูดิ ถ้าแสงจากตรงนี้นี่ถือว่าสว่างมากเลยเห็นไหมครับ เห็นไหม สว่างสุดๆนะครับ นี่ นี่แนวตรงโน้นนะครับดูนะปึ๊บ นี่ แนวพุ่มไม้ตรงโน้นนะครับเห็นไหม นั่นน่ะ แสงไปไกลมากนะพุ่งไกลมากนะดูดิ เนี่ยไกลนะครับตรงนั้นดูดิ นี่ครับอันนี้เป็นโหมดไฮเลยนะครับดูดิแสง นี่แสงขึ้นฟ้าสองขึ้นฟ้านะครับดูดิ ลำแสงนี่ถือว่าชัดเจนมากนะครับดูดิ ยอดไม้นู่นครับ ไกลๆเลยครับนู่นนะดูดิ ตรงนี้ ไกลมากนะครับโน่นนะตรงโน้นนะครับ สี่ร้อยถึงห้าร้อยเมตรเลยครับพุ่มไม้ตรงโน้นนะดูดิ โน่น โน่น ระยะไกลนะครับดูดิ ปึ๊บ ถ้าแนวราบนะครับดูดิ นะแนวราบนะครับดูดิ ส่องไปถึงโน่นเลยนะ แนวราบ เห็นหมดนะครับดูดิ โอเคนะครับผมนี่ ประมาณนี้นะครับผม ลองดูโหมดสโตบนะครับตั้งเป็นโหมดสามนะครับ กดสามครั้งหนึ่งสอง สาม อ่าไม่ใช่ละ หนึ่งสองสามเห็นไหมโหมดสโตบ นี่ลองส่องตรงนี้นะครับดู ตรงถนนเนี่ยนะครับดูดิ ปึ๊บ ระยะสามร้อยถึงสี่ร้อยเมตรนะครับดูดิ นี่พุ่มไม้โน่นนะครับผมดูดิ ก็ถือว่าสว่างมากเลยนะครับดูนะ นี่ คืนนี้นะครับไฟดับ ไฟดับนะครับ มืดสนิทนะ ก็เหลือแต่ไฟกิ่งตรงนี้นะครับไม่รู้ว่า มันยังไง นี่ นี่ดีนะที่มีไฟฉาย Convoy L สอง นะครับดูดิสว่างมากเลยนะครับ นี่ดูไฟรถนะครับผม สว่างมาก โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ได้ชมแสงตอนกลางคืนไปแล้วนะครับ สว่างมากเลยใช่ไหมครับผมโอ้ตรงนี้นะครับผมก็ผมถึงถูกใจมากเลยเห็นไหมครับ Convoy L สอง นะครับ อันนี้ Modify เรียบร้อยนะครับผม ถ้าเป็นรุ่นธรรมดานะครับผม มันก็แสงยังไม่เท่านี้นะครับ อันนี้คือ Modify นับให้แรงนะครับผม เป็นไฟฉายแรงสูงนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ body สวยงามนะครับ ความยาวจากตรงนี้เลยนะครับผม เนี่ยความยาวสุดเลยก็คือประมาณเจ็ดนิ้วนะครับผม นี่ความยาวเจ็ดนิ้วนั่นเองนะครับ รูปร่างสวยงาม มันมีหลายสีครับผม รุ่นนี้นะผมสั่งเป็นสีทราย สีดำก็มีนะครับผม อันนี้ผมเอาสีนี้มานะครับ โอเค สวยดีนะผมเห็นไหม นี่ ก็โอเคนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เป็นเกร็ดความรู้ให้ท่านผู้ชมนั่นเอง ใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ